สวัสดีครับผมบ่าววิเชียรเมืองราษีไศลครับ นี่ครับ พามาเบิง บอนเพิ่นสิตกเบ็ดครับ ตกเบ็ดนะครับเป็นเป็นก้านที่ตกเบ็ดครับ นี่ครับ นี่ครับตกเบ็ด บ่อนี่คือเหย้าเหย้าครับ เหย้ายังคักเลยครับนี่ เหย้าแห้งครับ พูนครับ ความเหย้าอยู่ประมาณสำพูนครับ แต่ก็มาหอดพีครับ นี่คือมามาพีได้ไหนครับ นี่ความยาวของบอครับ เบ็ดอย่างเดียวครับปีนี้คือเบ็ดอย่างเดียวเลยครับ เพิ่นให้ตกเบ็ดอย่างเดียวครับปีนี้ครับ คือว่า ป้าหันติดเบ็ดสีใหญ่หรือสีน้อยขนาดไหนออกได้หมดครับเพิ่นว่า ออกได้หมดเลยครับนี่ คือออกได้หมดเลยครับ นี่ครับ พิกัดก็คือ บ้านปลาขาวครับ ตำบลหนองแค อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่แหละครับ บอนบอนเพิ่นที่ลงเบ็ดครับ ลงวันที่ สิบเอ็ด สิบสองครับ สิบเอ็ด สิบสองครับลงสองมือครับ ลงสองมือครับ นี่ครับ สองมือเลยครับลงเบ็ด นี่ครับ สถานที่คือบ้านปลาขาวเด้อครับ นี่ครับ เขามาจากถนนใหญ่ประมาณสี่โลครับ สี่โลครับ มาถึงบอนตกเบ็ดครับ นี่ครับ ป้าหลายครับป้าหลายอยู่ครับบอนนี้นี่ป้าหลายอยู่ครับ นี่ครับ พูดครับบอลรถกระบะจอดนะครับบอลรถกระบะจอดคือบังไฟครับ บุญบังไฟเพิ่นก็คือกันครับ วันที่สิบสาม สิบสี่ครับสิบสี่นี่จุดครับ สิบสามเพิ่นผ่อนครับ นี่ครับ ต่อจากตกป้าเลยครับสองมือครับ นี่ครับ พูดแล้วครับ บอลรถกระบะจอดนั่นแหละครับนั่นคือห่านหมักไฟครับนี่ครับ สิบสี่ครับมือจุดครับ นี่ครับ ตกป้าแล้วก็คือว่าจุดบังไฟต่อเลยครับ มีงานครับ กลางคืนก็มีหมอลำซิ่งครับ จ้างหมอลำพร้อมครับ นี่ครับ งานประเภทนี้เพิ่นครับ บ้านปลาขาวครับ อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ครับ ผมพายางเบิ้งครับ ยางกับเมื่อยแล้วครับเมื่อยเลยครับเพราะว่าน้องนี่ทั้งเง่าครับ เง่าอีดีครับน้องนี่ มาได้ครับ คันหนึ่งบ่แพงครับเพิ่นว่าคันหนึ่ง คันละห้าสิบครับ เพิ่นว่า เง่าได้ครับ ผมผมถามกรรมการอีกคนหนึ่งเพิ่นว่าคันละห้าสิบครับ นี่ครับบ่แพงครับ สำหรับเซียนเบ็ดบ่แพงครับ นี่ครับสถานที่ครับเป็นสถานที่ ที่เขาสิมาตกเบ็ดครับ สถานที่ของเพิ่นเพิ่นให้ ให้ส่อง YouTube ผมบอกให้เนี่ยครับคือว่า ผมก็มาถ่ายตอนนี้แหละครับตอนแรงๆเนี่ยครับ เวลาผมบ่ใครมีครับ นี่ครับ สถานที่นี่คือว่ายาวครับ แต่ถามว่าป้าหลายบ่ครับหลายครับ ป้าหลายครับ นี่ครับ เซียนเบ็ดนี่บ่พลาดกันหรอกครับนี่ นี่ครับ สิบเอ็ดสิบสองครับพฤษภานี่แหละครับ สิบเอ็ดสิบสองพฤษภาครับ สิบสามสิบสี่ต่อด้วยบุญบั้งไฟครับ บ้านปลาขาวครับ นี่ครับ แหล่งน้ำบ่นี่แหละครับ บัตรกับบ่แพงหรอกครับปุ่นครับป้าบอนครับ ห้าสิบบาทครับห้าสิบบาทขั้นละห้าสิบบาทครับ ขั้นหนึ่งขั้นละห้าสิบบาทครับ นี่ครับ ยาวปุ่นเลยครับ นี่ครับ หันเสียให้ผมพายางมันก็ มันใกล้ครับ ก็คือว่าผมได้ยางได้แค่ มาครึ่งหนองแหละครับ นี่ครับ สถานีบ่แม่นใกล้ๆเลยครับ ใกล้ครับ นี่คือว่าป้าออกได้หมดครับนี่ครับผมเสียเบิง นี่ครับพูนยาวหอดพูนเลยครับ ยาวอีกครับพูนความยาวของมันครับ ความยาวของหนองนี่ครับ นี่ครับ ป้าหลายครับ ป้านี่หลายครับ ปลาบึกป้ายังมีหมดครับ ปลาบึกกระบี้ครับ พี่ครับเง่าจากพี่มาพี่แล้วครับนี่ครับ พี่ครับ นี่ครับ สองมือครับสองมือ มารอเลยครับ รอเหยื่อไว้เลยครับมารอเหยื่อไว้เลย สองมือครับ นี่ครับ สิบเอ็ดสิบสองครับสองมือสิบเอ็ดสิบสองพฤษภาครับ สถานที่บนนี้แหละครับ ตกเบ็ดครับ สองมือครับสองมือ สิบเอ็ดสิบสองครับ นี่ครับ บ่อใหญ่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ขั้นละห้าสิบครับ ขั้นละห้าสิบบาท เงินทุกบาทสุดสตางค์เขาวัดครับ เขาวัดหมดครับ แล้วก็บำรุงครับ ปล่อยพันธุ์ป้าต่อไปครับ นี่ครับ ป้าใหญ่ๆมีหลายครับน้องนี่บ่ต้องห่วงครับป้าใหญ่มีหลายครับ น้องบ้านป้าขาวนี่ครับบ่ต้องห่วงครับ ป้าใหญ่ๆนี่มีอย่างหลายเลยครับ นี่ครับ เอาออกได้หมดเลยครับเอาออกได้หมด สิจักโลก็สร้างครับออกได้หมด คณะกรรมการเพิ่นว่าจักโลก็สร้างคือออกได้หมดครับ นี่ครับ นี่ครับ บอนจอดรถใหญ่ครับ นี่นี่ครับ ถนนอ้อมสาหมดเลยนะครับถนนนี่อ้อมสาหมดเลยครับ อ้อมสาหมดเลยครับใหญ่ครับแล่น รถสวนกันได้ครับ อ้อมสาเลยครับถนนนี่ นี่ครับ นี่ มาครับมาครับมากันหลายๆครับ มากันหลายๆเลยครับ ม้วนละครับ เทียนี่ม้วนละครับ นี่ครับ สถานที่บรรยากาศอย่างดีครับ มีบ่อนพักครับ ต้นไม้อ้อมครับ ไม่ต้องห่วงครับสถานที่จอดรถเยอะแยะครับ นี่ครับ เซียนเบ็ดทั้งหลายนะครับอย่าลืมครับ เซียนเบ็ด วันที่สิบเอ็ด สิบสองครับ เนี่ย สิบเอ็ด ที่สองครับ ตกป้าบาทป้าขาวครับ อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ สิบเอ็ด สิบสอง วันที่สิบสาม สิบสี่ต่อด้วยบังไฟครับ บังไฟครับประเพณีบุญบังไฟต่อเลยครับ นี่ครับ บรรยากาศก็ดีครับพอแรงๆเนี่ยเพิ่นให้มาถ่ายผมก็มาถ่ายเพิ่นครับ บรรยากาศดีครับ นี่ครับ นี่ครับ ป้าออกได้หมดเลยครับป้าออกได้หมดครับ บ่ว่าใหญ่บ่ว่าน้อยออกได้หมดเลยครับป้า คันละห้าสิบบาทครับคันละห้าสิบบาทครับ นี่ครับ บรรยากาศดีครับ ลมเย็นดีครับ อากาศปลอดโปร่งครับ บนจอดรถ รถสวนกันได้เลยครับถนนใหญ่ครับ พูนครับ พูน ห่านบักไฟอยู่หันคือกันครับห่านบักไฟก็อยู่หันครับบอนเพิ่นเฮ็ดอยู่นะครับ บักไฟก็สิบสาม สิบสี่ครับ วันที่สิบสี่คือจุดครับ ตอนกลางคืนก็มีหมอลำครับลำซิ่งครับ นี่ครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ครับเขาวัดมืดครับ นี่ครับ ครับ หาเงินซอยทำบุญเขาวัดครับ นี่ครับคันละห้าสิบบาทครับบ่แพงครับเซียนเบ็ดบ่ต้องห่วงครับบ่แพงครับ นี่ครับ มาหลายๆเลยครับมากันหลายๆครับ เอาสำนีก็นอครับเนาะผมบ่าววิเชียรเมืองราษีไศล กดไลค์กดแชร์แชร์ออกไปหลายๆครับแชร์ออกไปหลายๆให้เซียนเบ็ดเพิ่นหูครับ นี่ครับ วันที่สิบเอ็ด สิบสองเด้อครับลงเบ็ดบอนนี้ล่ะครับสถานที่บอนนี้สิบเอ็ด สิบสองครับ สิบสาม สิบสี่คือ บุญบั้งไฟครับ เอาสำนีล่ะครับสวัสดีครับ